ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำยาสระผมจากผิวมะกรูดนะคะค่ะเมื่อเราได้มะกรูดมานะคะเราก็จะมาล้างทำความสะอาดน้ำอ่าทำความสะอาดให้ เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเอาบีบเอาน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ ค่ะบีบเอาน้ำให้หมดเลยนะคะ ส่วนน้ำนะคะเราไม่ได้ทิ้งนะคะน้ำมะกรูดเราก็จะเอาไว้ทำน้ำยาอเนกประสงค์ได้นะคะ เราจะใช้แค่ผิวมะกรูดทำนะคะ นี่นะคะ นะคะใช้ตัวบีบช่วยนะคะ นะคะ จะมีน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ เราใช้แต่ผิวนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเอาแต่ผิวมันนะคะก็คือปอกเอาแต่ผิวนะคะ นะคะเนี่ยผิวมะกรูดแบบนี้นะคะ เราจะเอาเฉพาะผิวเขาไปไปทำนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำนะคะเพราะว่าใช้น้ำนะคะจะทำให้ แสบหนังศีรษะได้นะคะ เพราะว่าน้ำก็จะเป็นกรดสูงนะคะเนื่องจากมีรสเปรี้ยวนะคะ เราก็จะค่อยๆเปลือกเอาแต่เปลือกอ่า ปอกเอาแต่เปลือกผิวด้านนอกนะคะ นะคะอย่าให้โดนเนื้อนะคะโดนได้นิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ต้องให้โดนเยอะนะคะ นี่นะคะเอาแต่ผิวเขาด้านนอกนะคะ แนะนำให้บีบเอาน้ำมันออกก่อนนะจะได้ผิวมะกรูดที่สวยนะคะก็จะปอกเปลือกไปเรื่อยๆนะคะ น้ำมันหอมระเหยที่เราจะเอามาทำจะอยู่ที่ตรงผิวเขาหมดเลยนะคะ ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยก็คือเราจะไปทำน้ำยาพวกอเนกประสงค์น้ำยาล้างจานน้ำลายถูพื้นอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำยาสระผมให้ดูก่อนนะคะ นะคะใส่น้ำต้มไว้นะคะ จะไม่ผสมสารอะไรเลยนะคะ นะคะ ต้มรอให้เปื่อยเลยนะคะ ทิ้งไว้เลยนะคะ โอเคเท่านี้น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวต้มมาให้เดือดเลยนะคะ ให้น้ำมันหอมระเหยออกมาจากผิวมะกรูดนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาแต่ผิวเขานะคะเราจะไม่เอาน้ำ ถ้าเอาน้ำเวลาสระจะแสบมากนะคะ นี่นะคะ มะกรูดผิวมะกรูดที่เราต้มนะคะ นี่นะคะ อันนี้ใช้มะกรูดประมาณห้ากิโลนะคะ จะได้เท่านี้นะคะ แต่ว่าเราจะทำแบบสูตรเข้มข้นนะคะ เราจะไม่ใส่สารอะไรเลยนะคะ นะคะ เราล้างให้สะอาดก่อน ถ้าพอผิวมะกรูดเปื่อยเนี่ย จะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ นะคะ คือน้ำมันหอมระเหยจะออกมาจากผิวมะกรูดที่เราต้มนี่แหละค่ะ จริงแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวผิวมะกรูดที่ไม่แก่มากนะคะ แนะนำให้เป็นไม่แก่มากนะคะ จะ น้ำมันหอมระเหยเขาจะเยอะมากนะคะ ค่ะ แล้วก็จะทำให้เราปอกเปลือกออกมาง่ายด้วยนะคะ ถ้าเราเลือกผลที่ไม่แก่มากนะคะ ค่ะ สดๆเอาออกมาจาก ตัว ผลเขาเลยนะคะ พอเราเด็ดออกมาจากต้นปุ๊บนะคะ ค่ะ แล้วก็เอามาปอกแค่ผิวเขาอย่างเดียวนะคะ ส่วนน้ำเราก็จะคั้นไว้นะคะ คั้นเก็บไว้ เดี๋ยวเราทำบอกสูตรทำ ตัวน้ำยาอเนกประสงค์อีกทีหนึ่งนะคะ จากธรรมชาตินะคะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่เราปอกก็หอมมากเลยนะคะ ทีนี้เราจะสกัดเอาตัวที่เป็นน้ำมันหอมระเหยจากผิวเขาออกมานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทำให้ ผมเรานะคะ ไม่คันนะคะ ที่สำคัญไม่คันนะคะ จะใช้ประจำนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้สระนะคะ จะเอามาหมักไว้มากกว่านะคะ หมักไว้ประมาณสักสิบนาทีนะคะ เนี่ยนะคะ เรากำลังต้มเดี๋ยวรอให้เปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ อ่า นี่พี่ปามเอาน้ำมาให้นะคะ นี่นะคะ น้ำที่เรากรองออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำมะกรูดแท้นะคะ นะคะ อันนี้เราจะมาทำเป็น น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ใช้ล้างจานก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ผสมอะไรนะคะ เขามีความเป็นกรดอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เวลาเราเอามาทำพวกน้ำยาอเนกประสงค์ก็คือจะใช้ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราเราจะบอกสูตรอีกทีนึงจะมีสูตรทำนะคะ แต่เราจะเก็บแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อไปนะคะ ค่ะ นี่คือเราต้มแล้วนะคะ แล้วเราจะพักให้ต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้หายร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมากรอกอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ นะคะ ใช้กรองกลวยนะคะ เราเรากรองใส่เก็บไว้นะคะ ตอนที่ร้อนๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการพัชเจอไรซ์ไปด้วยในตัวนะคะ นี่นะคะ โอ้ยเหมือนจะล้น โอ้ยล้นนะคะ ล้นล้นล้น แล้วก็หาขวดมาใส่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือเราต้มเปื่อยแล้วนะคะ ดูนะคะเนี่ยค่ะ เป็นสีแบบนี้นะคะ หอมมากเลยนะคะ กลิ่นมะกรูดออกเลยนะคะ นี่นะคะ เราอย่าใส่เต็มนะคะ เวลาเราเก็บ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่สารกันเสียนะคะ เราจะใส่ อ่า เวลาเราเก็บไว้ เอาไว้หมักนะคะ ให้ใส่อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดขวดนะคะ ปิดฝาขวดนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เก็บได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อ่า แนะนำให้เป็นการหมักผมดีกว่านะคะ เพราะว่าสระเราเราไม่ได้ผสมเป็นแชมพูนะคะ เอามาหมักไว้นะคะ หมักผมประมาณสิบนาทีนะคะ อ่า ปัญหาเรื่องรังแค การ การคันของหนังศีรษะนะคะ จะไม่มีนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ดีมากเลยนะคะ แล้วผมก็จะ หงอกช้าสีดำเงางามนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ